มาพี่น้อง หลังจากเฮาได้เชื้อเห็ดมาสองขวด นี่ครับ ต้นยางนา ใส่ไปแล้วขวดหนึ่ง ก็มายาย มาใส่ เพิ่นว่าขวดหนึ่งได้ประมาณห้าหกต้น เราก็ใส่สองหลุมไปเลย ลูกจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็หลุมหนึ่ง ต้นยางนา เชื้อเห็ดระโงกถมกลบไว้ ดินกลบไว้ มาต้นต่อไป นี่ครับ พอบ่ล่ะ คือหลายอะ แล้วจะค่อยถม ไหนอีกอะ พอบ่เนาะ โอ้ย บ่พอป่ะ จักต้นละ ต้นผมบ่พอซ้ำพี่น้อง สั่งเพิ่นมาสองขวด ขวดละ 100 เล็กต้นละ ไปประมาณ 10 กว่าต้นนี่เนาะ